สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ในช่องเจมส์ รัชพล อีกเช่นเคย มีคนบอกว่า พี่ครับ ขอ ให้พี่ทำคาเฟ่ได้ไหมครับ <coughs> ได้ครับ มีคนขอให้ทำคาเฟ่ แล้วขอทำคาเฟ่แมวได้ไหม น่าจะได้ ขอทำคาเฟ่น้อง คาเฟ่แมว เราจะทำคาเฟ่แมว ทำบ้านหลังใหญ่ มีคนบอกให้ทำคาเฟ่ นี่แบบนี้ก็อลังการนะ วันนี้มีใครมาบ้างแบบนี้ เราจะทำคาเฟ่แมว ทุกคนก็ต้องรู้แล้ว <coughs> ว่าเราต้องมีแมวรอบๆบ้าน อย่างแรกก็คือ มีแมว อย่างแรกเราก็ต้องมีแมวนะทุกคน แมวปุ๊กปิ๊กอยู่ไหน นี่ มีแมวรอบๆบ้าน มีแมวรอบๆบ้าน ปรับสีให้เป็นสีชมพู คาเฟ่แมวของเราต้องมีแมวเต็มบ้านนะทุกคน แล้วก็มีอาหารเฮ้ยปะซ้าย อาหารของมันก็จะอยู่ตรงนี้นะ โอเค เราก็มีแมว ด้านบน ไม่ขีดจำกัดแล้ว เราก็ได้แค่นี้พอค่ะตกแต่งเราไม่พอ พออีกไหมไล่ดูดิ โอเคยังพออยู่ อืม แล้วก็ตั้งป้ายแล้วว่าคาเฟ่แมว คาเฟ่แมว คาเฟ่แมว เราเขียนเราเขียนไปแล้วใช่ไหมเราก็ ใส่ป้ายสีม่วงแล้วกัน นี่ เราก็รีเซ็ตตัวเหมือนเดิม เราก็เอาป้ายมาตั้งว่าคาเฟ่แมว มีคา มีคาเฟ่แมวบ้านเลขที่ยี่สิบ มีคาเฟ่แมวบ้านเลขที่ยี่สิบ มีคนไทยบ้างไหม มีคนไทยไหม เนี่ยคาเฟ่แมว แปลกใจไงว่ามีแมวเต็มเลย อุ๊ยอีดำนี่หว่า แบนกัน คาเฟ่แมว คาเฟ่แมว โอ้ยคนอังกฤษซะด้วย แล้วก็ตอบว่าคนไทยแลนด์ ไทยแลนด์ ว้าวว้าวว้าวมีคนแต่งเป็นเพื่อนด้วย นี่ฆาตกรต้องมีปืนโหดๆหน่อย ไม่มีคนไทยเลยเหรอ เฮ้ย คนไทยมีไหม No. แล้วเราก็ต้อง เละ จบ มีเจอตัวเลย ไปดูป้ายว่ามีใครดูป้าย ว้าวอะไรเนี่ย เขาทำอะไรกันเนี่ย ไม่มีใครมาดูเลยเหรอ เฮ้ย มีคนมาปล้น ใส่เงินขึ้นไป สรุปว่าเจ๊งเหมือนร้านหมด เสือ แปลว่าอะไรใครรู้บ้าง ใครอ่ะ ไฮไฮ มีคนไทยไหม มีอยู่ ร้านไอศกรีม ขอเอาเอาไอศกรีมรสช็อกโกแลตครับ เข้าบ้านละ เอ็มคนไหนวะ บอกเลย ป๊าดคนมาเยอะจังเลย รีเซ็ตตัวก่อนไปต้อนรับเพื่อนก่อน สวัสดีครับ เอาหาย หายไปไหน คนมาเยอะอยู่นะคาเฟ่ มันจะมีคนมาปล้นตู้เซฟบ้านเรา แต่เปิดตู้ก่อน มาแล้ว แต่ตู้เย็นที่นี่เรา ไอติมแล้วกัน อร่อย ไปทัศนศึกษา สรุปว่าคาเฟ่ไม่เจ๊งแต่เราจะไปทัศนศึกษาก่อนละกัน สรุปว่าคาเฟ่เราไม่เจ๊งนะ เดี๋ยวเพื่อนเราจะพาเราไปทัศนศึกษา ขอโทษด้วยนะคะที่ได้ทำได้แค่นี้ เพราะมันเกือบเจ๊งแล้วดีนะที่ไม่เจ๊ง วิ ใครมันข่าวอะ รับต่อ เลขที่สิบขอดูดิ ไหนวะ มันคุ้นๆนี่ มันคือคาเฟ่แมวบ้านเราหรือเปล่า แม่ค้าขอไม่อยู่ นะคะ หยิบได้เลย ค่ะ ตังไม่ต้องจ่ายก็ได้ค่ะ ลด ขาไอศครีม สิบบาท ซื้อสองอันแถมหนึ่งอันรสอะไรก็ได้ แม่ค้าไม่อยู่ใช่ไหม เรามาป่วนร้านไอติมหรือเปล่า เราเป็นพ่อค้าแทนแล้วกัน เอา อีลานี่ ร้านไอติมอยู่ไหน หน้ามันก็เหมือนคุณยายแกนี่นะ อืม ขึ้นมาเลย ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย คลิปเมื่อกี้อาจจะหลอก คนอยู่